นอกจากนั้นเนี่ยครับทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยหลังการประชุมของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลรัสเซียในด้านความร่วมมือทางพลังงานเขาคุยกันเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าจีนคือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของเราในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและในด้านการค้าทั่วไปพร้อมเน้นว่าในทางรูปธรรมนั้นเนี่ยจะมีการซื้อขายน้ำมันก๊าซถ่านหินและไฟฟ้าเพิ่มขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่รองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนั้นเปิดเผยบอกว่าสองประเทศนั้นตั้งเป้าหมายพัฒนาสัมพันธ์การค้าเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังดำเนินการในการขยายสัดส่วนการใช้สกุลเงินของประเทศในการทำธุรกรรมในการซื้อขายพลังงานระหว่างกันต่อไปนี้เนี่ยครับอเล็กซานเดอร์โนวักบอกว่ารัสเซียกับจีนนั้นจะเปลี่ยนการชำระหนี้ในรูปแบบของรูเบิลและก็เงินหยวนจะเลิกการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและเงินยูโรในการซื้อขายพลังงานระหว่างกัน นอกจากที่การใช้สกุลเงินของจีนที่ถูกใช้ในชำระเงินทางการค้าบ่อยขึ้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวลานี้บริษัทบางแห่งของรัสเซียนั้นเริ่มออกพันธบัตรสกุลเงินหยวนขณะที่ธนาคารหลายแห่งของรัสเซียก็มีการเสนอโอกาสให้ลูกค้าธนาคารนั้นเปิดบัญชีเงินฝากในสกุลเงินหยวนของจีนให้อัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงกว่าปกติทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักบอกด้วยว่าสกุลเงินของทั้งสองประเทศยังจะถูกใช้สำหรับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากจีนอีกด้วยเขาระบุว่าในอนาคตอันใกล้นี้คาดหมายว่ารัสเซียกับจีนนั้นจะลงนามในข้อตกลงระหว่างรัฐบาลฉบับหนึ่งในด้านเส้นทางการส่งออกจากตะวันออกไกลของทั้งสองประเทศเนี่ยครับในการที่จะเดินหน้าโครงการท่อลำเลียงขนาดยักษ์ที่เรียกกันว่าท่อ Power of Siberia สอง ที่จะให้รัสเซียนั้นเป็นผู้ป้อนก๊าซธรรมชาติไปยังจีนได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับเมื่อจีนกับรัสเซียนั้นตกลงว่าต่อไปการซื้อขายพลังงานระหว่างกันนั้นจะชำระเป็นเงินหยวนแล้วก็เป็นเงินรูเบิลจะเลิกใช้ดอลลาร์แล้วก็เงินยูโรแล้วนะครับ
ค่ะ